สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Mikey Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมา test ลูลี่2ดาวลงปราสาทนะครับของ ลูดี้นะครับ ก็ วันนี้ผมก็จะมา test damage ลูดี้2ดาวที่จริงผม test ไปแล้วนะครับก็ได้ประมาณ 760,000 นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ผมก็จะลอง test ให้เพื่อนๆดูนะครับลูดี้นะครับของผมก็จะเป็น4คีนะครับผมใส่เซตคีทั้งหมดเลยนะครับ อาวุธผมก็ใส่เซตคีทั้งหมด แล้วก็ skill ผมอัพตันหมดนะครับ นี่ครับสมุดผมใส่คีหมดครับ ก็จะบวกความเสียหายมาทั้งหมด198นะฮะ คีเฉลี่ยอยู่ที่ 95% นะแล้วก็บวกจุดอ่อนอีก 40% แล้วก็จะมาบวก กับ passive นะครับ 39% แล้วก็แหวนอีกนะครับอีก 3% นะ รวมทั้งหมดก็จะเป็น82นะฮะ อันนี้แค่ลูลี่นะครับยังมีสัตว์เลี้ยงอีกนะ แล้วก็ตัวต่อไปครับก็ลีน่านะฮะ ลีน่าก็เอามา buff damage เพิ่มครับก็จะเป็น passive นะครับเพิ่มความเสียหาย critical 34% นะ แล้วก็จะมี skill heal ฮะแล้วก็ ลดพลังป้องกันด้วยฮะเพิ่มความเสียหายฮะ โจ๊กเกอร์นะครับก็เอามาขจัด buff นะครับเป็นตัวสำคัญนะเพราะว่าผมยังไม่มีวานเนซ่านะครับถ้ามีวานเนซ่า2ดาวคือจะดีกว่านี้ครับมันก็จะได้ passive ลดพลังป้องกันด้วย อีวานะครับก็ passive การสถานะหมดสตินะครับก็คือลูดี้นะครับ มีดาบนะก็คือถ้าตีมาเราจะติด stun เลยนะฮะ แล้วก็ยอนฮีนะครับยอนฮีก็เอา passive skill เหมือนกันนะครับบวกพลังเวท 25% นะฮะก็ เอามาใช้บวก boost damage เวทนะฮะ นี่ครับรีเชลผมก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เพิ่มอัตราจุดอ่อนอีก 9% นะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายตั้งขึ้นเนี่ยอีก 4% นะครับเดี๋ยวเราก็ ไปลองกันเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีครับก็ใช้เซล่าได้นะ มาครับเริ่มถึงผมใช้ยอนฮีเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับ ยอนฮีผมยังไม่ค่อยแรงนะก็ อาจจะเคลียร์พอได้นิดหน่อย แล้วผมใช้ skill ลูลี่เคลียร์เลยนะครับ แล้วผมก็จะเซต2 skill นี้ไว้รอเลยนะครับก็คือลีน่ากับโจ๊กเกอร์ครับเพราะไง buff ลีน่าก็ต้องใช้ก่อนอยู่แล้วครับ แล้วต่อมาฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น buff โล่นะครับของลูดี้ก็คือเราเตรียม skill ของโจ๊กเกอร์รอได้เลยครับเพราะไงก็ต้องใช้อยู่ดี
このカードをよくご覧なさい。
ครับต่อมาผมก็ยัด damage เลยครับ
正義の裁きを受けよ。
ครับถ้าเพื่อนๆมีวาเนซ่านะครับก็คือ damage ก็จะต่อเนื่องครับแต่คือผมไม่มีครับผมก็ต้อง ใช้ heal รอวน skill damage มาอีกหนึ่งรอบนะคือใช้ skill วนรอครับ
絶対に通さない。
มาครับ skill ของลูลี่ก็คือใช้ต่อเนื่องนะครับ นี่ครับยิงเป็นดอกละหมื่นนะครับ
指一本で十分よ。
เดี๋ยวใช้ skill ของโจ๊กเกอร์รอนะครับเพราะว่า wave ต่อไปต้องยกโล่ครับ ส่วนสำคัญก็คือห้ามโจ๊กเกอร์ตายนะครับเพราะว่ามีตัวขจัด buff แค่ตัวเดียวนะครับ โจ๊กเกอร์ผมใส่ของมาไม่ค่อยเยอะนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยถึกมากนะ อันนี้ผมกด skill พลาดนะฮะ ผมคิดว่าจะวนทันผม buff damage รอนะ ครับผมก็เตรียม skill damage รอเลยครับ42,000ใช้ได้อยู่ฮะ โจ๊กเกอร์ใกล้ตายผมฮิวก่อน แล้วเดี๋ยวมาสับ skill ต่อนะ เตรียมขจัด buff รอเลยครับ
変わりなさい。
見えるよ。
ครับแล้วก็ใช้ skill damage ต่อเนื่องเลยครับ
あなたの死が。
skill damage มานะ
いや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 、こっちだよ。
อันนี้คือ damage เบาลงไปเยอะครับเพราะว่า buff ลีน่าหมดครับ โจ๊กเกอร์จะตายตายเลยครับโจ๊กเกอร์ตายก็ น่าจะจบแล้วครับถ้าโจ๊กเกอร์ตายก็คือ damage เราหายอะ ครบ70 turn นะครับก็คือจบอัตโนมัติฮะ ครับก็ damage ก็รวมๆก็ประมาณนี้ครับ 690,000 ที่ผมตีไว้ก็ประมาณ 760,000 นะครับ ก็ damage ก็ใกล้ๆเคียงกันครับก็คือผมไปกด skill พลาดนะฮะ ครับถ้าใครมีวาเนสซ่า2ดาวนะครับ เอามาใส่
時が移ろうと
ก็จะมี buff ขจัด buff นะก็คือดีมากๆครับ
私は変わらないわ。
เอามาใส่แทนโจ๊กเกอร์ได้เลย แล้วก็บวก passive นะครับ ลดเกราะป้องกัน 20% ก็คือดีมากๆครับวาเนสซ่า ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ ผมกำลังสุ่มหาอยู่นะครับ ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณครับ